นักออกแบบชาวเกาหลีใต้ยองฮาโรและซองชันโคนำเสนอแนวคิดหุ่นยนต์สวมใส่สำหรับแขนส่วนบน Sleev ที่ออกแบบมาเพื่อให้คนทั่วไปสามารถใส่ได้ทุกวัน โดย Sleev เป็นแนวคิดเกี่ยวกับหุ่นยนต์สวมใส่สำหรับแขนส่วนบนที่มีลักษณะเบาเรียบและดูไม่เทอะทะทำให้ไม่รู้สึกเหมือนว่ากำลังใส่อุปกรณ์หุ่นยนต์ขนาดใหญ่อยู่ ตัวอุปกรณ์สามารถรัดเข้ากับแขนได้คล้ายกับอุปกรณ์พยุงข้อศอก แต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีช่วยเสริมแรงและการเคลื่อนไหว สวมใส่ง่ายใช้เพียงมือข้างเดียวในการใส่หรือถอด ทางนักออกแบบระบุว่าแม้ Sleev จะเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังฟื้นฟูจากอาการสโตรกหรือจากการบาดเจ็บทางกีฬา แต่แนวคิดหลักก็คือการทำให้หุ่นยนต์สวมใส่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน อย่างเช่นใช้ช่วยยกหรือว่าถือของหนัก ลดความเมื่อยล้า หรือเมื่อต้องอุ้มอะไรต่างๆ อย่างยาวนาน และลดภาระของกล้ามเนื้อแขนจากการทำกิจกรรมซ้ำๆ โดยหัวใจสำคัญของ Sleev คือระบบตรวจจับความตั้งใจในการเคลื่อนไหวของผู้ใช้ โดยอาศัยเทคโนโลยีหลัก 2 ส่วน ได้แก่ FMG เซนเซอร์ที่ใช้สำหรับอ่านแรงดันของกล้ามเนื้อ เพื่อคาดเดาความตั้งใจในการเคลื่อนไหว และ IMU เซนเซอร์ตรวจจับทิศทางและการเคลื่อนไหวของแขน ที่จะทำงานร่วมกับ FMG เพื่อให้ระบบเข้าใจว่าผู้ใช้ตั้งใจจะขยับแขนไปทางไหน เพื่อให้ Sleev ช่วยเสริมแรงได้อย่างเหมาะสมสำหรับเซ็นเซอร์ทั้ง 2 ชนิดนี้มีราคาค่อนข้างต่ำและถูกใช้งานอยู่แล้วในอุปกรณ์อย่างจอยเกมทำให้มีโอกาสผลิตในระดับอุตสาหกรรมได้ โดยมีราคาที่ไม่แพงเกินไปได้